สวัสดีครับ บาทอสวัสดีท่านผู้ชมครับพามาตามแนวทางเล่าเมเพชรกับพี่น้องกับวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับเอากับมีถามเข้ามากันหลายครับมาฟังมาชมน้ำกันครับว่าลาวพัฒนาแม่เพชรครับจะเด่นให้ตัวใดจะลูดตัวใด
แต่ว่าถ้าผู้ใดรูดเนี่ยก็บ่พลาดว่างั้น
บ่ผ่านแล้วแม่เพชรเนาะสวัสดีครับแม่เพชรสวัสดีครับ
จ้ะแม่เพชรก็ได้อยู่ จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เพชร
ถ้ารูดน่ะจะบ่ค่อยพลาดดอกเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่า มันถ้าถ้าตัวตรงนั่นเด็ดสี่ศูนย์แม่นบ่ล่ะมันออกห้าศูนย์นั่น
อ่า ครับแต่ว่าแม่เพชรแม่เพชรก็ให้รูดศูนย์เด้
มันก็เสียใจขึ้นมา ก็ให้รูดศูนย์อยู่อันนี้ก็นี่สิให้รูดนี่ให้รูดหกนี่
ครับ
ถ้าถ้าสายรูดน่ะ
อ่า
ตามตามสูตรมันนั่น
ครับ วันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมานะแม่เพชรเนาะ
จ้า
ครับ เด่น
ลองหนึ่ง
อ่า
เออเบิ่งสิจัดจับจับคู่ใส่บาน
ครับ
ที่เฮ็ดเป็นตารางไว้แล้วเรียบร้อย
ครับ
เออหกหกเอาจังสีเลย หก
หลุดศูนย์แม่เพชรนี่บ่ผิดหวังแน่นอนแม่เพชรเนาะ
จ้า
อ่าวันพุธที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
สี่หนึ่ง
อ่าก็มี เอฟ ซี แม่เพชรถามเขามาหลายครับว่าวันที่สิบสามนี่ ตามแม่เพชรให้แน่ครับอ๋อ มาชมมาเบิ่งน้ำกันครับ
หมดเท่านี้เด้เลขว่าได้หลายตัวเด้
เท่านี้บ่บ่หลายตัวบ่แม่เพชรเอา
อืม
ค่ะ
ครับ
เบิ่งบาทสิเอาสิเอาตัวตัวเก่าใส่น้ำเมื่อน่ะจะเฮาเอาเก่าใส่น้ำหกห้าศูนย์แล้วก็นั่น
เอาแม่เพชร บ่ได้จับเป็นสี่ตัวให้บ่ครับเขียนอ่าชุดสี่ตัว
ฮะ ชุดที่ตัวก็บ่ยากมันง่ายสิตายนี่เด้เอานี่นี่นี่
ครับ อ่าครับแม่เพชร
นี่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 ก็แค่นี้นี่เอาจัดสี่ตัวไปสิไปยิงสี่ตัวเขายิงสี่ตัวจังซี่บ่
อ่า ครับ มีครับแมนอ่าสี่ตัวครับผมจะตัด
เออนี่ล่ะยิงสี่ตัว นี่ล่ะคือว่าตามปกตินี่ข่อยสิเลขสิออกหกสี่หนึ่งเลขล่างศูนย์หก
ครับ
หกห้าหนึ่งเลขล่างห้าหก
ครับ
เออเบิ่งบาทมือมือนั่นข่อยก็เฮ็ดไว้ เออบ่เอามือนั่นข่อยเฮ็ดไว้อัน หกห้าศูนย์เลขล่างเก้าหก
อ่า
หกหกศูนย์เลขล่างห้าหก
ครับ
มันมันจะมีทีละสองตัวเมื่อนั้นมีหกคันเอาใส่หกห้าศูนย์กับหกหกศูนย์กับหวานเลย
ครับแม่เพชร
วายได้สามตัว เออบาทนี้เอาเอาเอาเลขเมื่อนั้นใส่น้ำบาทเมื่อที่เอาเลขที่วันพุธน่ะนี่นี่นี่
<laughs> อ่า วันพุธ วัน ครับ
มันมีแค่ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสี่นี่นี่นี่เขาก็ต้องเอาไว้ว่าร่องเด้อนี่ร่อง
ครับ อ่า
ร่องไว้
ครับ
มันออกมาจังสี่เขาเฮ็ดจังสี่ ลอง ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์สี่เลขล่าง
ครับ
สามศูนย์ สามศูนย์ ศูนย์หนึ่งสี่
ครับ
ศูนย์หนึ่งสี่ เลขล่าง เลขล่างสี่ศูนย์
อ่า
เมื่อ
อันนี้ชุดล่อง
นี่มีเท่านี้เท่านี้เออจบ
ครับแม่เพชรเอา เมื่อนี้เน้นเน้นถ้าสายรูดนะครับสายรูดนี่คือรูดหกล่องหนึ่ง
ง่ายอืม จ้า เออ
ครับ
เออ
เอาแม่เพชรบริตัดไอ้สองตัวบนน้ำเลยบ่
เอากระสองตัวมันก็สี่หนึ่งหาหนึ่งนั่นดิ
อ่าสี่หนึ่งหาหนึ่งก็ตัดเอาเลย
เอากระตัดสองสองตัวเอากันบ่เอาสามตัวมันสิยากอีหยังยังง่ายสิตาย
<laughs> อ่าครับอ่า
นี่
ค่ะ
นี่ก็ศูนย์หก กับห้าหกนี่
อ่า อ่าโอเค
ผู้ใดมากสามตัวก็ซื้อถึงหกสี่หนึ่งเลขล่าง
อ่าสี่ตัวกะศูนย์หกสี่หนึ่ง
เออ เออ
ห้าหกห้าหนึ่ง
เออก็เท่านั้นตัว
<coughs> ตอนนี้เนาะแม่เพชรเนาะ
มันมีเท่านี้
ครับ
คือเมื่อนั้นคือเมื่อนั้นข่อยบ่ทันได้เก่งข่อยข่อยข่อยบ่ทันได้เก่งข่อยข่อยเฮ็ดอันข่อยเฮ็ดเลขได้แปดเจ็ดมันจะคูเจ็ดห้าเก้า
อืม
สี่เจ็ดนี่มันจะคู่อันสี่เจ็ดมันจะคู่หกเก้าเจ็ดหกเก้านี่เห็นบ่มันออกมันออกเจ็ดหกเก้าเลขล่างสี่เจ็ดนี่เจ็ดนี่สี่เจ็ดนี่นี่
ครับ ครับ
นี่ข้อยก็เฮ็ดครับข้อยละปล่อยไปตั้งแต่แปดเจ็ดกับสี่เจ็ดกับห้าเก้าหกเก้าข้อยฮอดบ่ปล่อยมื้อบ้านนี้
อืม ครับ
ค่ะ
บ้านนี้ข้อยสิปล่อยปล่อยเทื่อละสี่ตัว
ซีโตอ่า
ถือว่าถือก็ตามมันข้อยคำนวณแล้ว
ครับ
ถ้าคือมันออกเดี๋ยวนี้ต้องเอาสูตรนี้ไปก่อน
อืม
นอกจากออกสูตรใหม่คือเดี๋ยวนี้สูตรนี้มันเดินดี
ครับแม่เพชร
นี่นี่
ครับ
ถ้าออกคือวันศุกร์นี่มันสิออกตัวนี้เลยหกสี่หนึ่งเลขล่างศูนย์หกก็สั้นกับหกห้าหนึ่งเลขล่างห้าหก
อ่า ครับ อ่า
ถ้าออกเมื่อวันศุกร์ที่ข่อยถือบนล่าง
เอาแม่เพชรเขียนแม่เพชรให้ เอฟ ซี เพิ่นนำนะครับผม
จ้า นี่แหละร่องไว้เพื่อเผลอมันบ่ออกซุ่มนี้มันจะมาออกศูนย์ศูนย์สี่นี่นะ
ครับ ครับ
ตามอันตามเบิ่งมัน
ค่ะ
เพราะว่ามันออกได้ห้องเฮ็ดจังซั่น อย่าล้วนว่าซั่นดอก ก็ถืออยู่ได้ล่ะว่าหันข่อยรูดจัง
<laughs>
ค่ะ
ได้
เนาะครับ
อืมข่อยรูดจังได้
อ่ารูดแม่เพชรนี่กับว่าผิดหวัง
รูดหกรูดหก
งวดไอ้
อืม
วันวันพุธที่ผ่านมานะแม่เพชรเนาะวัน
รูดหกร่องหนึ่ง
อ่าวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมา
เออ
แม่เพชรให้รูดเด่นรูดรูดศูนย์
เออ เมื่อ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 นั้นรูดเจ็ดอันเมื่อรูดเจ็ดกับศูนย์มันก็ออกเจ็ดศูนย์
ครับท่านผู้ชม ครับ
ตามตามเบิ่งอันมาเอาคือเขาเมื่อรูดสามกับเก้ามันก็ออกสามเก้านี่
อืม ครับ
นี่ นี่แตกสี่โตนตัวนี้แหละเจ็ดศูนย์เท่านี้
ครับ
อืมตะกี้บาดมาคำนวณย้อนหลังบาทโอ้ยคุณมาโง่เถอะเนาะว่าซั่นบาทก็เลยสิเฮ็ดเทละสี่เฮ็ดเทละสี่โตทั้งสี่
อืม ครับ อ่าครับแม่เพชร
แต่ว่าเขาก็เอารูดแล้วก็แล้วมันก็หลายคือกันรูดนี่
ค่ะ แม่นค่ะแม่
ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับแนวทางอ่า
อ่าค่ะ
ลาวพัฒนาแม่เพชรเด้อครับผมสิบสามพฤษภาคม
ลาวพัฒนา อ่า
ครับผมสิบสามพฤษภาคมหกห้า
โอ้ถ้าสี่ตัวเข้าทายไปจังใด
ครับแม่เพชรเน้นครับลูดนี่บ่ผิดหวังเลยครับลูดหกล่องหนึ่ง
จ้ะ รูดนี่กล้ากล้ากล้าอยู่กล้า
ครับ อ่า
กล้าว่าสิถือร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่
อ่าสี่โตศูนย์หกสี่หนึ่ง
จ้ะ
ห้าหกห้าหนึ่งครับท่านผู้ชมครับสองโตกับสี่หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หกห้าหก
จ้ะ หรือสิมารูดทางนี่ก็ได้นี่เอาตัวร่องนี่ตัวร่องนี่ก็คักได้นี่ตัวร่องนี่ก็อ่านี่ตัวร่องมัน
ครับ
สี่ศูนย์ นี่
อ่าครับ
เกิดว่านี่ค่อยสิรูดนี่
อ๋อ
ค่ะ
นี่นี่
ครับนี่ชุดร่อง
นี่ตัวร่องมันนี่
ชุดร่องซีโตเนาะแม่เพชรเนาะ
เออนี่จ้า
อ่านี่ชุดร่องเด้อครับท่านผู้ชมครับชุดร่อง
ตัวร่องสี่ตัวนี่ แต่ว่าสุดเด็ดกับตัวนี้แหละเออ
สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ครับล่างสามศูนย์ สามศูนย์หนึ่งสี่
ล่างสี่ศูนย์นี่แหละ
ล่างสี่ศูนย์ นี่ครับชุดร่องของแม่เพชร
เผลอเผลอมันจะออกเผลอเผลอมันอาจจะออกอ่าศูนย์ศูนย์สี่เลขล่างสี่ศูนย์นี่มานี่
ครับ
ค่ะ
เอาอีหลี
อืม
ส่วนส่วนนั้นคือกันละเมื่อนั้นหกห้าศูนย์เลขล่างหกหกมันจะเป็นเยี่ยงกันมากสิ
ครับแม่เพชร
ตามที่จริงหกห้าศูนย์มันจะคู่กับเก้าหก
ครับ
บาทอีกคู่นึงนั่นหกหกศูนย์เลขล่างห้าหกมันจะเยื่องกัน
ครับอืม
ว้าเจ้าก็เห็นอยู่ตัวนี้นี่ข่อยปล่อยหมูเจ้านี่
อืม
ค่ะ
สิไปตัวให้หยังปาดเพื่อนข่อยซื้อตัวละร้อยพุ่นเด้อนี่ นี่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 เด่นนี่นี่มันบ่อยข่อยศูนย์จังไดล่ะหกห้าศูนย์กับหกหกนี่มันเป็นตะแคงบ่
ครับ ครับ หกห้าศูนย์อ่ามาออกย้อนหลังเนาะแม่เพชรเนาะ
เออ มันย้อนหลังนั่นแล้ว
ครับท่านผู้ชม
ถ้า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 ข่อยเอาตัวนี้ใส่เอาตัวนี้ใส่น้ำเนี่ยนี่หกห้าศูนย์นี่ก็จังสีนี่ไผสิซื้อบ่ซื้อก็สร้างว้า
ครับ
ยเออบาดมันมาแบบนี้เขาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้เออก็เด่นตัวนี้แหละนี่เด่นเด่นซุ่มนี่
อ่า ครับ
คันมันบ่คือเก่าคันมันคือเก่าคันมันคือวันศุกร์นี่ก็สิออกนี่ล่ะนี่หกสี่หนึ่งเลขล่างศูนย์หก
ครับ
ห้าหกห้าหนึ่งเลขล่างห้าหก
ครับ
นี่แค่นี้
เอาพิจารณาเบิ่งเอาน้ำเพชรเนาะ
จ้าจ้า
ครับนี่ครับผม
มันก็มีเยอะ
ครับเล่าแม่เพชรเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องนี่ครับ
จ้าเล่า รูดหกรองหนึ่ง
อ่าหลุดหกล่องหนึ่งสายหลุดนะครับเนาะครับชุด
สายรูดสายรูด รูดเนี่ยบ่ตะพันมาบ่ทันผ่าจะเกียเด้
ชุดสี่ตัวในกาศูนย์หกสี่หนึ่งครับ
แต่ว่ารูดศูนย์รองสี่ซื่อๆ
ครับ ศูนย์หกห้าหกครับนี่ครับสี่หนึ่งหาหนึ่งครับหลุดที่หกศูนย์หกหาหกครับผมนี่ชุดร่องครับสี่ศูนย์ศูนย์สี่ล่างสามศูนย์สามศูนย์หนึ่งสี่ล่างสี่ศูนย์
ห้าหกจ้า เล่า โอ้เขาเขาเจ้ามักเอาสี่ตัวกับมีติ
อาแมนครับผมชุดสี่ตัวครับผม
เฮ็ดจังใดฮื้อบาทนี่ ชุดสี่ตัวเขาขายยังไง
ครับ
เขาเฮ็ดจังใดก็จะซื้ออยู่ก็บ่ได้จ้า
ครับก็ตามนี้เนาะครับเนาะแม่เพชร
จ้าก็ตามนี้แล้ว
ครับ อ่าพิจารณาเบิ่งเอาครับท่านผู้ชมครับอ่า
อืม นี่มันบ่ได้ไปใส่อยู่นี่เก้าหกห้าศูนย์
ลาวพัฒนานะครับเนาะครับนี่ครับชุดจอเน้นๆครับผมครับแม่เพชร
อืม อืม คันบ่อยากเอาบ่บ่อยากเอาสามตัวเอานี่ซ้ำนี่ก็สี่ตัวนี่ก็แล้ว
อ่า ครับถ้าสามตัวกับหกสี่หนึ่งหกหาหนึ่งครับท่านท่านผู้ชมครับ
ก็กลับเอาก็แล้ว อืม อืม
นี่ครับผมถ้าลูดกับลูดหกร่องหนึ่งครับผมนี่ครับสายลูดกับลูดหกเพราะว่าลูดงวดที่ผ่านมาลูดอ่าวันพุธที่ผ่านมาครับลูดศูนย์ครับของแม่เพชรกับมาหาศูนย์ด้วยครับท่านผู้ชมแม่เพชรเน้นศูนย์
อืม รูดศูนย์ อืม หนึ่งศูนย์ตามสูตรมัน
อ่าครับผม นี่ครับพิจารณาเบิ่งเอาครับมาตามให้ เอฟ ซี ก็ถามเขามาหลายแม่เพชรมาตามล่าแม่เพชรให้แน่นะครับเนาะครับผู้เพิ่นอยากจะเอาไปอ่าพิจารณาเบิ่งเอาครับว่า
อืม เออ เอาไป เอาไปโหลดเอาไปซื้อ
อ่าตรงใจบ่เนาะครับเนาะนี่แหละครับท่านผู้ชมครับบ่าวเฒ่าก็มาตามน้ำแม่เพชรให้ละครับอ่าแนวทางของแม่เพชรเนาะครับเนาะครับพิจารณาเบิ่งเอาครับอันนี้สูตรของแม่เพชรเนาะครับเนาะบ่หลายโตครับท่านผู้ชมครับแต่ว่า
เออมันก็เสี่ยงหมดแปดพันอยู่นะ
ถ้ารูดนี่บ่ผิดหวังนี่ครับผมฝากไว้คือเก่าครับพี่น้องครับ
ซื้อหมดแปด ฮะ หา
อย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับผมเงินไหลน่องท่องไหลเข่าสุคนครับดูแลสุขภาพครับพี่น้องครับ
เอาหา เพิ่นสิเฮ็ดเงินมัน รอก่อนเพิ่นเงิน
อ่า บ่าวเฒ่าฝากไว้สำนีสวัสดีครับ
เพิ่นเพิ่นบ่ค่อยกลับ